สวัสดีค่ะ ป้าแบมทัวร์กินเที่ยว วันนี้พามาทาน ยำผักม่วง ยำใบมะม่วงนะคะ ใส่ปลากระป๋องนะคะ ยำผักม่วงใส่ปลากระป๋องเจ้านะเจ้า สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับนะคะ วิถีชีวิตคนเชียงใหม่เขาทานอะไรกันก็พามาชมนะคะ ว่าคนเชียงใหม่ คนเจียงใหม่กินยังกันนะเจ้า มาดูนะเจ้า ยำผักม่วงใส่ปลากระป๋องนะเจ้า กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ป้าแบมนอนะเจ้า ขั้นแรกวิธีทำสูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับนะเจ้า ขั้นแรกเราก็ คั่วพริกแห้งนะคะ คั่วพริกแห้งนะคะ แล้วก็ นำมาตำ กับกระเทียมนะคะ น้ำปลาร้าที่เราต้มแล้วเอามาใส่นะคะ แล้วก็ นำปลากระป๋องมาตำๆคลุกๆด้วยคลุกเคล้าเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็นำใบมะม่วงที่เราฉีกๆๆแล้วนะคะ มาผสมนะคะ หอมแดงนะคะ มะเขือคืนนะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ เราก็นำมาคลุกเคล้าเข้ากัน ปรุงรสผงชูรสน้ำปลาตามใจชอบนะคะ เราก็ได้เมนูเด็ดนะคะ ยำใบมะม่วงใส่ปลากระป๋องนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูบ้านๆ พื้นบ้านอาหารพื้นบ้านคนเชียงใหม่นะคะ พี่น้องท่านไหนสนใจอยากรับประทาน ก็มาลองทำกันได้นะคะ เมนูนี้น่าทานอร่อยอร่อยนะคะ ใครได้ทานแล้วจะติดใจนะคะ ง่ายๆนะคะ ไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะคะ ช่วงนี้ ใบมะม่วงก็กำลังออกกันนะคะ ดกเชียวนะคะ เต็มต้นมะม่วงเลยนะคะ ส่วนมากใช้มะม่วงใบมะม่วงอะไรนะคะ
ม่วง
ต้นมะม่วง ใบมะม่วง
มะม่วงมะม่วง
ใช้
มะม่วงอย่างกับมะม่วง เนี่ย มะม่วงอย่าง
มะม่วงแก้วหรือว่ามะม่วงอกร่องคะ
ได้หมดอ่ะ
<coughs> ได้
นี่เขียวเสวย
ได้หมดทุกยอดนะคะ ยอดอ่อนของมะม่วงนะคะทำได้หมดเลยนะคะ
นี่มะม่วงเขียวเสวย
อันนี้เป็นยอดมะม่วง
เขียวเสวย
เขียวเสวยนะคะ ยอดมะม่วงเขียวเสวยนะคะ เขาก็มาทำอาหารกันนะคะ พี่น้องทานได้หมดเลยนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ เห็นแล้วน่าทานไหมคะ น่าทานมากเลยนะคะ หอมหอมนะคะ บางคนเขาก็โรยลูกโดดนะคะ ใส่ลูกโดดไปด้วยนะคะ ก็คือพริกขี้หนูสด พริกขี้หนูสวนเรานี่เองนะคะ ทานไปด้วยก็จะแซ่บนะคะ แซ่บเวอร์เลยนะคะ บางคนก็ใส่ลูกโดดด้วยนะคะ เพื่อเจอ เพื่อเจอลูกโดดนะคะ อร่อยเลยนะคะ ยิ่งทานข้าวได้เยอะเลยนะคะ นะคะ นี่ก็จะเป็นอาหารพื้นบ้านวิถีชีวิตชาวเชียงใหม่นะคะ ชาวบ้านทำอะไรกินกันนะคะ เราก็อยู่แบบบ้านๆนะคะ วิถีชีวิตชาวบ้านบ้านๆวิถีบ้านๆของเรานะคะ คนเมืองเหนือนะเจ้าคนเชียงใหม่เจ้านะคะ
ไปไหว้เจ้าเชียงใหม่
คนเชียงใหม่นะคะก็
ควา ภาคเหนือ
ภาคเหนือนะคะเขาก็ทำทานกันนะคะ ก็ อร่อยนะคะพี่น้องนะคะ
ไม่ใช่บึ้ง
อร่อยมากเลยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะคะ
อืมรู้เรื่อง
ขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้ป้าแบมนะคะ มารับประทาน ยำใบมะม่วง ใส่ปลากระป๋องนะคะ อร่อยแซ่บเวอร์นะคะ อร่อยเหาะเลยนะคะ พี่น้องนะคะ ทานด้วยกันจ้า ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้ดูคลิปต่อไปนะคะ เมนูเด็ดของเราจะมีอะไรนะคะ ทานด้วยกันนะคะ พี่น้องนะคะ ยำใบมะม่วงใส่ปลากระป๋องจ้า